อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านอาหารบ้านปูซีฟู้ดนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงปูนิ่มนะครับ อ่า
เนี่ยมันลอกคราบเอา
เราตรงนั้น
ให้ดูอ่ะดูข้างบนนี่เลย
อ่ะดูข้างบน
อ๋อ
อันนี้ลอกแล้วนี่นี่ถือว่าต้องเอาใช้แล้ว
นี่มันลอกแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันนิ่ม เนี่ยตรงนี้มันนิ่ม
อืม
ใช้ได้เลยใช่ไหมครับตัวเนี้ย
อันเนี้ยมันมันนิ่มมากเลยตัวเนี้ยมันเพิ่งลอกออกมาจากจากอันเนี้ย
ครับ
เนี่ยมันอยู่มันอยู่อันนี้นะ
เอานี่นี่ค่าปูเหรอ
ครับผมเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะเวลานั้นมันจะอยู่ในเนี้ยแล้วมันก็ค่อยๆถอยถอยถอยดึงออกมา
โอ้ว้าว คุณพระ
ดึงกล้ามดึงอะไรเนี่ย ดึงนิ้วเท้าออกมาหมดเลย
อ
เนี่ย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 นี่คราบมัน
ืม ทีนี้เราก็เอาอันนี้ไปทำอาหารคาบมัน
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อไม่ใช่อ่ะ <laughs> น้องครับ อันนี้อะไรเอ่ย
แกงส้มไข่ปลาลิวกิว
แกงส้มไข่ปลาเรียวกิว นี่ อันนี้รักครับ
ยำชักครา
ยำสครามนะครับ โอ้ มาสมุทรสงครามไม่กินนี่ผิดเลย เนี่ยผัดฉาปลาดุก อันนี้ดุกจืดดุกทะเลครับ ดุกทะเล โอ้โห เจ๋งครับ อ่าครับเมนูอีกอย่างหนึ่งมาแล้ว ทอดมัน ปลากระพงทอดแดดเดียว ทอดน้ำปลา โอ้โห มาอีกรายการหนึ่งครับ นี่อะไรเนาะ ปูเหรอกันเชียง โอเคพริกไทยดำโอเคครับจุ้งแววแววแววทอดมันจัดไปแล้วครับ เป็นไงครับ
อร่อยมาก
โอ้ อร่อยมาก เนี่ยครับ ได้คนละชิ้นโดยประมาณ
ข้าวอยู่นี่บานเลยครับ
โอ้โห นี่ครับบรรยากาศ
แกงอะไร
อาหารก็เริ่มแหว่งไปเรื่อยๆครับ ตามสภาพเวลาที่ผ่านไป ใครชิมแกงส้มแล้วครับ ขอเสียงหน่อย ขอเสียง แกงส้มคือ
รสเด็ดครับอ่า
โอ้โหรสเด็ดนะครับ บ้านปูซีฟู้ด ลืมครับ รีวิวอาหารฉบับฮาเฮ ฮะ โอ้ นี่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 ไข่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  เอ้าซะงั้น โอ้โห โอ้โห ขอถ่ายไข่กันนะครับ เอาเรามาดูบรรยากาศอีกโต๊ะหนึ่งครับ โอ้โห นั่น เป็นไงครับ เป็นไง เป็นไง เอาอ้ำไม่ตอบ
อร่อยมากยังไม่ได้กินรอกินก่อน
อร่อยเหรอครับโอ้โหยังไม่ได้กิน โอ้โห ลงใหม่อีกหนึ่งรายการนะครับ นี่ผัก เป็นไงครับพี่
ร้อยร้อยจังหู
ร้อยจังหุหืม นี่สมุทรสงครามนะครับ
จะลงใต้แล้ว
เออโอเค แล้วแล้ว เกิดวันหน้ามาไม่อร่อย แย่เลย แต่อันนี้ อันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองชิมยำชะคราม กุ้งสด เอ๊ะ คำใหญ่ไปนะ
กันเชียง
แงบแงบ
อ่าผัดพริกไทยดำ
นี่นะครับ แงบ อืมหืม อืม ใช้ได้ครับใช้ได้อร่อยเลย อะไรครับ
อันนี้
นี่คือปูนิ่มนะครับอ่า ที่เขาเลี้ยงไว้ให้มันนิ่มเองนะครับ
แล้วก็ผัดผงกะหรี่
อย่าอย่าไปคิดอะไรว่าบาปกรรม ส่วนมากก็กินปูกันเป็นๆทั้งนั้นนะ อ่า ครับผมเดี๋ยว ชิมอีกสักอย่าง ขอผัดปลาดุกปลาดุก
ปลาปลา
โอ้ใหญ่ไป เล็กลงหน่อย เงียบ
อร่อย
ถ่ายทอดสดการชิมอาหาร เงียบนี่ครับปลาดุกผัดชา อือหือ อืม
อือหือนี่คืออะไร
จัดว่าพอดีพี่ ไม่จัดเกิน แล้วก็ไม่อ่อนเกิน กลิ่นเครื่องเทศต้องมาครับ
ต้องชิมใช่ไหม
เพราะเป็นผัดชา
ผมไม่ชอบกินปลานะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองดู
ก็เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ป้าขอปูนี่ส่ง
เอาลองลองครับ บึบเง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 บ
มันก็เลย
ขายเป็นโลมั้ง
โลละหกตัวอะไรครับ
ปูนี่
ปูนิ่มสดนะครับมีขายด้วย
ปูละห้าสิบบาทครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงเองครับ
อะไรอะไรปูนะ
ไข่เจียวฝอยป
ฝอยปูกินได้เหรูอ
ฮะ คือตรงไหน
ไอ้ปอดมันอะ
อะไรนะครับ
อ๋อ อย่าบอกฝอยปูดิฝอยปูนี่ไม่กินเลยนะ
งงเลยใช่ไหม
ไม่ฝอยปูก็ไอ้ตรงปอดมันอะไอ้นั่นตรงนั้นน่ะไม่กินแม่งอะ
อ๋อตรงนั้นไม่อร่อย
เอาเหรอเขาเรียกฝอยปูเหรอ
ไม่เขาบอกว่าฝอยปู
นมปูน่าเหรอ
เออนั่นแหละ
เปล่าเปล่าเปล่าตกลงมันคือไข่เจียวนี่แหละแล้วโรยด้วยเนื้อปูมาอย่างนี้
ไข่เจียวปู
ตั้งชื่อใหม่เท่ๆว่าฝอยปู